สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะฮะกลับมาอีกครั้งครับกับ Pokemon Sword ครับกับการผจญภัยสุดแรนดอมนะฮะ Extreme Randomizer Nuzlocke นะครับ คือวันนี้เนี่ยเราจะต้องหาสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก 3 ตัวนะครับเนื่องจากว่า 3 ตัวละครหลักของเรานั้นได้จากโลกนี้เราไปแล้วนะครับ ก็ต้องหาคนใหม่ โอเค วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตัวละครครับไม่เรียกว่าเปลี่ยนครับน่าจะเรียกว่าเป็นการ add เพิ่มเข้าไป ผมใส่นี่ก่อนนะครับ โคคูชิโบนะครับโคคูชิโบนี่ น่าจะเรียกร้องกันเยอะตัวที่เหลือนะครับตอนนี้เฉลี่ยของเราเนี่ยประมาณ50ไม่ดิควรจะ60ด้วยซ้ำนะเพราะว่าตอนนี้ไอหัวหน้ายิมที่เราเจอเนี่ยประมาณเท่าไหร่50กว่าๆแล้วมันก็อันตรายแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนร่างของไทจูก็เป็นเรื่องที่ดีครับ อันนี้เอานิสกันละ น่าจะ work กว่านะครับ ตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจที่ผมเล็งเอาไว้ครับก็จะมีนี่สตีฟนะครับสตีฟมี โคนันผมให้โคนันนะฮะมีออก้านะครับออก้า แล้วก็ คิวก้าเมก็ได้นะครับ เอเลนูก็ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาเปลี่ยนร่างพรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน โอเคเอ้ยผมเอานั่นใส่เลยดีกว่า เดี๋ยวดีโอจะเปลี่ยนร่างแล้วเนาะเดี๋ยวผมเอาชินบุเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นี่เข้าไปครับเอนโดมามุรุครับ จะเปลี่ยนร่างไหมวะงั้นเราเช็คท่าก่อนครับ part นี้เราจะมีการจับโปเกมอนทั้งหมด3ตัวนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนร่างพวกนี้แหละมาดูท่าเอนโดมามุรุก่อนนะฮะโอเคไม่มีอะไรน่าสนใจเลยฮะอันนี้เราจะเริ่มจริงจังกับตัวละครเก่าๆมากมากขึ้นนะฮะไทจูนี่น่าสนใจคือตรงแมกกาเนี่ยชอบมาก โอเค ไป เดี๋ยวเล่นไปตามเนื้อเรื่องเลยนะฮะ อุโมงค์นี้ก็ไม่มีโปเกมอนนะน่าเสียดายมากถ้าจับได้นี่จะเจ๋งมากเลย เพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่จับฟรี โอเคตรงนี้เราก็จับไปแล้วครับสลับถนนตรงนี้นะครับเราจับเจออะไรวะ อ๋อดาเนะป่าวะน่าจะเป็นดาเนะโอเคเดี๋ยวต่อไปจริงๆ หน้าที่ของเราเนี่ยจะเป็นการสู้กับหัวหน้ายิมคนต่อไปก็คือยิมสุดท้ายครับเป็นคิบานะแต่ว่า เรายังไม่พร้อมขนาดนั้นนะฮะ ยังไม่พร้อมจริงๆมาฮะสู้กับเขาก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย โอ้บาจิวนี้ เลเวล44ครับ เฮ้ยทำไมเราไม่เจอไม่เคยเจออะ โปเกมอนมังกรมืดนะครับไม่มีท่าแฟรี่อะ อาจจะท่าเหล็กครับ ในรอบนี้ครับยังไงดีโอน่าจะเปลี่ยนร่างได้แน่ๆ โอ้โหไม่อย่างหนาเลยเอ้า อิลูชันเหรอเนี่ย ก็ว่าทำไมกดดูข้อมูลมันไม่มีข้อมูลวะ โอ้ยแฟร์บิท กีไกอาร์ส สเปเชียลตีฟครับ ต่อไป เฮ้ย วันนี้ทุกคนจะได้เห็นการเปลี่ยนร่างของดีโอครับน่าจะเป็นร่างสุดท้ายแล้วนะผมไม่กลับไปร่างกากๆอ่ะโอนิซึกะครับชาโดว์ซันนี้ครับ มาตัวต่อไปแล้วครับ มาแล้วครับบากิวนิ คุณหน้าคุณตากันดีนี่อ่ะสารซิลไซครับ เฮ้ยมันไม่ใช่ ability นี้ด้วยนะ Dot Shield เป็น ability อื่น โอ้โหนี่มันดีกว่าตัวเดิมเลยมั้งเนี่ย Thunder Shock ครับ โอ้โหเธออันนั้นมันก็ถึงอยู่แล้วนะถ้าเกิดมันลดถึงครึ่งนะแล้วเติมเลือดให้นะโอ้โหมัน buff stat ได้สบายๆเลยอะ คือแอบอยากได้ถ้ามี Ability Capsule น่าเปลี่ยนว่ะ เปลี่ยนเป็น Berserk โอเค17ต่อไปเป็นอัมบูริบงครับ Special Tip ครับ เอาไปกิน แตกไหม บางอยู่ มาแล้วครับ ช่วงนาทีชีวิตของพวกเรานะครับ นาทีชีวิต โปเกมอน starter ของเราครับได้พัฒนาร่างเข้าสู่ร่างที่3นะครับ ไปครับ ออก โอ้ เฮ้ยยังไม่เคยเจอในนี้ยังไม่เคยเจอ เป็นทาจิฟุซากุมะนะฮะออฟสตากูล ขอให้เก่งที่เธอ สาธุขอให้เก่งที่เธอ ผีน้ำ <laughs> แต่อย่างน้อยสเปเชียลตียังใช้ได้อยู่แต่ว่าซันซิลไซก็อาจจะไม่แรงขึ้น เป็นผีน้ำครับนี่ยังคงความเป็นผีเอ้ย วัวแล้ววัวแล้วไปครับโคคุชิโบ ออก โซโลอาร์ค ไอโซโลอาร์คนี่สุดเจอบ่อยอะไรไฟฟ้าสักอย่าง มันเปิด field พลังจิตป่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันเจอบ่อยอะตอนเจอพวกหัวหน้ายิมอะเพราะว่ามันจับได้แถวนั้นน่ะ เอาละครับโอ้โหผมต้องเอาชาโคออกมั้งเนี่ยใส่อย่างอื่นแทน โอ้ Ability Super Luck ครับตีคริ นะฮะ โอเคครับ Attack 227 227เหรอ ไม่เวอร์ไปเหรอวะ โอเคแล้วก็เป็นสายกายภาพครับนิสัยก็บวก Attack ไปอีก เดียว ถ้าอยากรู้แล้วว่า starter ตัวอื่นมันเป็นตัวอะไรบ้างวะเนี่ย มาดูนี่ครับโคคุชิโบครับ ไฟฟ้าพลังจิต นี่ก็สายกายภาพเหมือนกันครับโอ speed น้อยฮะ Ability Ability แพ้ไฟครับ แพ้ไฟเพิ่มอีกครับ ก็ได้อยู่นะเล่นได้อยู่ ต้องเป็นสายกายภาพอะ มีเทรนเนอร์ไหมวะ ไม่มีแล้วนะครับเทรนเนอร์ อ่ะไป เดี๋ยวเราจะไปจับโปเกมอนนะครับอีก3ตัวนะฮะ ไม่รู้ว่าเลเวลจะทันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันต้องเลเวลมาสัก55แล้วกันนะครับนะ55กำลังดีเราเอาพลังโจมตีนะครับมาเทียบกับนั่นดูดีกว่า ตัวของ ชิโนบุมันสายเวท ชิโนบุนะครับ Special Attack 161ไอ้นี่227ตีไส้แหกเลยวะเนี่ย stat ดีว่ะ ผมมองรวมๆแล้วนะไอเนี่ยน่าจะมี stat เกินมาสัก600แน่ๆเลยไอเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยว โหเวลเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะ60 64เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอาดีโอออกนะครับแล้วก็ใส่ชิโนบุเข้าไปแทนแล้วกันนะครับเพราะว่าเลเวลมัน64เนี่ยนะฮะ เยอะแล้วเยอะแล้ว เวลตัวอื่นบ้าง โอเค ส่วนสตีฟผมค้างไว้แล้วกันนะครับรอเปลี่ยนร่างไอสีตัวนี้ก่อนแล้วกันอุซอีก็ต้องเวลนะครับให้มันเวลสัก60หน่อยไปเอาละครับงั้นเราไปจับโปเกมอนกันนะครับ เอาล่ะจับตรงนี้นะฮะตรงในส่วนของ Giant Cap นะครับแล้วก็ Outrage นะครับ โอเคครับมาครับ Giant Cap ครับ เอาล่ะออกอะไรเอ่ย ไหนวะเห็นออกมาเลยวะไหนมา ออก เคนทารอส เดี๋ยวนะเราไม่มีท่าป่วนมาปะวะเนี่ย มีทรายก็ไม่ชอบเลย ข้าไม่ชอบทรายเลย อ่ะอันต้าบอลครับ คราวนี้เราไม่มีหลับแล้วด้วย จับยากอิเล็กโทรเวฟเลเวล27เองอ่ะ ส่งไทจูมาครับ เอาไทจูมาต่อเลือดหน่อย Power Trick มันจะตีแรงเปล่าวะเนี่ย ลาว อากาศครับ โอเคใช้ได้อยู่ ท่านี้มันจะลดดีฟอะ มีสปอร์ด้วยเหรอ ว้าว เจ๋งเลยดิเพื่อน นี่แน่ โอเคลดดีฟ ไก่ทีนึงมันน่าแดงแล้วล่ะ เอ้ย ไม่ว่ะ จับดีกว่า โอเค งั้นจับเลยครับ อ่ะ ไปครับ อันต้าบอลครับ 1โอเค เยี่ยมมากฮะ ได้เรียบร้อยครับ เคนทารอส โอ้ดไรครับสำหรับโอนิซึกะครับ โอนิซึกะ ไม่รู้ว่าสายอะไรเป็นร่างพัฒนามาเนี่ย เอาล่ะงั้นเรามาตั้งชื่อให้กับเคนทารอสกันนะครับ โปเกมอนตัวผู้ โอเคครับ ไปครับ จะออกชื่ออะไรเอ่ย เคนทารอส มีสปอร์เจ๋งมากเลยอ่ะ อยากเอามาใส่ยังเลย ออก เอมิยะชิโร่ครับ จากเฟส โอ เอมิยะชิโร่ พอเปล่าวะ มาดูที่ความสามารถของเอมิยะชิโร่กันนะครับ เป็นโปเกมอน normal บินนะครับ ability คุณอ๋อ ability ของไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ม้า เพิ่มพลังโจมตีกายภาพเหรอ โอ้โห แม่งเอ้ย นิสัยบวกกายภาพ แต่ Special Attack แม่งนำ โอ้โห น่าจะอยู่ยากแล้ว นิสัย Brave ด้วย โอเคก็ผ่านไปครับ เอมิยะชิโร่ ไปอีกด้านหนึ่งกันดีกว่าครับ โอ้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  เกือบชนหัวเคียวเร็วแล้วไหมล่ะ มา เข้าสู่พื้นที่ใหม่ มีโซโลอาร์ค โอ้โอ โอ้โอ มา ออก โดริว เอาละ เอ้ย ตัวแบบนี้น่าจะพึ่งพาได้ เวลอะไร 50ไหมเนี่ย เลเวล 52 อ่ะ ไปครับ ไม่ได้ว่ะ โอ้ กิก้าอิมแพค ขำๆครับ ขำๆ ขำๆ ไม่เคยเจออ่ะ สคอชิงแซนครับ เบาๆครับ แพ้ดินเหรอ อูซิไปครับ เปลี่ยนตัวครับ แพ้ดิน มีหินไฟเหล็ก ไม่มีรอบสองด้วยกิก้าอิมแพค โอ้ แม่งเอ้ยหินไฟเหล็ก หินไฟเหล็ก ชาโดสนี้ครับ โอเคเหลือพอละ เปลี่ยนตัวก่อนครับเปลี่ยนตัวก่อน ใช้อะไรกิก้าอิมแพครอบมั้งเนี่ย ลารีสอร์ทครับแต่ไม่ได้ครับใช้ท่าไม่ครบ ไปครับยัดเลยฮะ ได้ไหม1ครับ2ครับ3ครับติดครับ เอ้โอเค ว่านอนสอนง่ายดีนี่ เวลอัพเวลอัพ โคคูชิโบ40ครับพลาสมาฟิต OMG ดิชาออกครับ <laughs> มันสายกายภาพ เอนโดบอมรูซับ36ครับวิววิฟครับ วิววิฟเอาวิวช่องออกแล้วกัน ติดไปสักตัวก็ได้ เอ้า มันโมเหรอ ทำไมวะ แปลว่ามันปรับหมดเลยดิ ไอ้พวกที่มันเปลี่ยนร่างยากๆอ่ะมาครับเอนโดมามูรุครับ ออก ว้าว ผมไม่เคยเล่นเลยครับ <laughs> ไม่เคยเล่นยาโดคิงมาก่อนเลยยาโดคิงกาล่า เทคดาวครับไม่เอาฮะ ได้ตุ่นไหมครับโปเกมอนธาตุไฟครับ ครับตั้งชื่อครับ ไปครับ ไปครับ โดริวครับโปเกมอนธาตุไฟท่าดีด้วยครับกิก้าอิมแพค แต่ต้องดู ability มันก่อนนั่นแหละออกชื่อเลยครับ ก่อนครับ ก่อนธาตุไฟเข้าแทรก ก่อนครับแถมเศษดาวมาให้ด้วยครับพลังโจมตี188เลือดอย่างเยอะดีฟอย่างต่ำ <laughs> ยากเลยเนี่ย โอเคต้องสนใจครับสำหรับกรครับเลเวล52นะฮะเก็บไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนร่างเด็กๆก่อนเดี๋ยวเราไปจับโปเกมอนที่เป็น Dynamax กันนะครับตรงนั้นอีกแล้วเหรอวะ มีที่อื่นไหมไม่มีแล้ว ไปตรงนั้นก็ได้ไป ถ้าได้ตัวซ้ำก็ อาจจะต้องตีทิ้งนะครับ หรือเราจะเปิดหลุมฟรีเองอะ โอเคครับถึงแล้วฮะ เฮ้ย เบโลบ้า เบโลบ้าเบโลบ้า เอาละ ไป เฮ้ย เบโลบ้า เดี๋ยวเบโลบ้า เฮ้ยเคยจับปะวะ เพิ่งมานึกออก ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นโปเกเด็กก็รู้เรื่องเลยนะฮะ สีดาวได้รับบอลเพิ่มมาด้วย จริงด้วยครับจริงด้วยครับ ผมเคยจับแล้วครับแล้วพัฒนาร่างเป็นตัวไหนอะ ผมเองก็จำไม่ได้อะ ไปนู่นดีกว่าไปมองอีกมุมนึงดีกว่า นั่นไงเจอละอยู่นู่นอยู่นู่น โอเค มา แอมูโดเหรอ แอมูโดยังไม่เคยจับใช่ไหม ใช้ท่าโจมตีท่าเหล็กน่าจะเจ็บปวดแน่ๆว่าไปเรายังไม่เอา ดีโอไปเรียนท่าคืนเลยว่ามีท่าอะไรบ้าง ดูสิพลังโจมตีอ่ะ200กว่า มันสมคำล่ำลือหรือเปล่า อย่างเลื้อนเลย <laughs> แม็กซิลสไปครับ ไนส์ และไอตัวข้างหน้ามันอะไรวะเนี่ย3ตัวเนี่ย ไหนจอเกาะด้วยนะ4ครับ ไอบีม1โอเคสวยครับสวยขออีกทีนึงก็ได้ก็ดีละ แม็กแฟร์ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย ยังไม่ทันได้ตีเลย Steel Wing ครับ ไม่เข้าครับเป็นน้ำ Ancient Power ครับ โอเคครับดีครับดี Max Steel Spike ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไอบีม สวย สวยมากสวยมาก เอาละจะได้เลยไหม ไปครับ แอมูโดมีท่าไฟ มี Steel Wing โปเกมอนพืชหิน ดูไม่ค่อยเหมาะนะ แต่ว่า ability ดีนะ มีเป็น Desperate Land แต่ดูจะขัดกับตัวบางตัวของเราไปหน่อย อย่างเช่น <laughs> ชื่ออะไร ชิโนบุนะครับ ชิโนบุมันมีท่าน้ำไง โอเค เรียบร้อยครับ ติดครับ แอมบูโด มีควิกคอให้ด้วยวะ มาตั้งชื่อแอมบูโดครับ ไปครับ จะเหมาะไหมเนี่ยสำหรับแอมบูโดนะฮะ จะเป็นใคร ออก เลออนครับ จากตัวประกอบช่างอยู่ยากในโลก เกมจีบหนุ่ม ลีออน โอเคครับ ชื่อลีออนครับ บิ๊กบอลยังไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> ดูลีออนครับ พืชหินครับ Desolate Land ครับ โอ้พลังโจมตีครับ 127 นะครับนับว่าสูงทีเดียว เลเวล 36 Fusion Bolt Aero Blast Blaze Kick ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นงาน หลักของเราครับ ก็คือทำให้พวกโปเกมอนเหล่านี้นะครับ เนี่ย เลเวลประมาณสัก 50 ให้ได้นะครับ skip ไปแล้วกันนะครับ ในช่วงที่ผมเก็บเลเวลแล้วกัน ว้าว เฮ้ย เดี๋ยว ชิบหาย เพิ่งเห็น ability มัน ability Parental Bond เมื่อกี้ตอนเปลี่ยนร่างก็ไม่สนใจว่ามันจะ ability อะไรอ่ะ ตี2ครั้งครับ จากมือโกครับ แต่มันยิงไม่ค่อยแรงอ่ะ มันถึกอย่างเดียวอ่ะ
1 hour later.
โอ้ เปลี่ยนแล้วที ไปครับ ออก ว้าว เทพ Legendary Pokemon โคบาริออน โอ้ไทจูเป็นนี่เหรอเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยกว่าจะเปลี่ยน โอ้ย เดี๋ยวเหลือเลยโอนิสกะ ไม่รู้จะเปลี่ยนหรือยัง โปเกมอนพิษหิน ดินคูณ4 stat นะฮะพลังป้องกันอีกแล้วอ่ะ Ability Prism Armor นะฮะ Energy Ball เอาลาวาออกแล้วกัน ก็ดีมั้ง <laughs> ก็ดีมั้ง มังกรเหล็ก แพ้ดินอีกแล้ว <laughs> จะขยันจังวะ มุนไลท์เดี๋ยวมันสายอะไรเนี่ย ขอให้สายเวททีเถอะ อ๋อมันสายกายภาพ เมื่อกี้เพิ่งเอาออกไปเจอแค่ Shadow Bone มังกรเหล็กไม่มีสักท่าเลยว่ะ Ability Friend Guard โอ้นี่มาช่วยเพื่อนชัดๆเลยเนี่ย โอเคกลับนี่เก็บนะครับผมเก็บเวลมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะฮะชั่วโมงหนึ่งแบบปิดเอฟเฟกต์นะครับ รู้สึกได้เลยว่าผมเบื่อการเก็บเวลมากเลย คือตีวนตีวนมันกินเวลามากเลยอะสรุปโปเกมอนเก่าๆเรานี่แบบ โปเกมอนค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี ถ้าร่างทีนี่แบบเปลี่ยนร่างแบบโคตรสุดอะ โอเค งั้นเรามันจะมาจัดทีมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอา DO นะครับเข้ามาแทน เห็นนะ อันนี้เฟนกาค่อนข้างดีนะ ไทจูเก็บไว้ งั้นผมเอาโอนิสุกะออกแล้วกันนะฮะไม่งั้นเหล็กมันจะตายเยอะขึ้นนะฮะ ดูดิ อันนี้แฟรี่เหล็กนะครับเอนโดมาโมรุนะครับ ไฟฟ้าพลังจิตนะครับโคคุชิโบนะครับไทจูครับพิษหินนะฮะดีโอ โอ้ยถ้าเกิดเป็นเด็กใหม่ที่เข้ามา3ตัวนี่คือแพ้ดินหมดเลยนะ ถ้าใส่นี่เข้าไปอีกนะแพ้ดิน4ตัวเลยนะเนี่ย โอ้แพ้ Earthquake Earth Power นี่ระหึ่มเลย เลือดนี่แบบ เติมยาแน่ๆ โอเคครับ อาทีน่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ แต่ว่า ลูกยิมอ่ะน่าจะไม่เท่าไหร่แต่หัวหน้ายิมเนี่ยน่าจะ55บวกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเวลทันหรือเปล่าอาจจะต้องพึ่งพลังของ3ตัวเมนหรือ2ตัวเมนเอาก็ได้อ่ะอันนี้เอนโดมารุนี่แบบฉายเดี่ยวเก็บเลเวลให้นะครับเลเวล51แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูท่าหน่อยดีกว่าว่ามีท่าอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับทั้ง3ตัวนี้นะครับ เอนโดมามูรุนะฮะไม่มีครับอันนี้น่าจะดีสุดแล้วนะครับ มาดูกันที่โคคุชิโบนะครับ โคคุชิโบ มี Obstruct อันนี้น่าสนใจครับ แต่เขามี Lovely Kiss ครับเอาไว้หลับ Surging Strike นี่ Sucker Punch มาเป็นไฟฟ้าพลังจิตอ่ะ ไม่มีท่ามันเลยครับ ไฟฟ้าพลังจิต แต่มันตีแรงมากเลยนะเนี่ย เอ้ย มี Double Storm นี่หว่า ใส่ก่อน ใส่ก่อน Sucker Punch ก็น่าได้อยู่นะ Surging Strike ก็ดีนะ Surging Strike ดีกว่า อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไทจูนะฮะ ไทจูจาก Doctor Stone Precipice Blade แต่ว่าไม่ใช่หินอะ มีท่าหินไหมเนี่ย ไม่มีฮะ ไม่มีท่าหินเลยอะ เอา Precipice Blade ครับ แทน High Horsepower ครับ ท่าไฟดีแล้วครับ เอาไปลด Def อ้าว นี่ไง Gunk Shot เอาแทนแรเลียครับ โอเค น่าจะได้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าว่ากันตามตรงนะ มันควรจะต้องเก็บเลเวลเพิ่ม ไปถึงตัวเด็กๆนะ เพราะบางทีเราก็อาจจะต้องพึ่งบ้านในการสวิตช์สลับตัว สมมุติว่าถ้าเกิด ดีโอโดนตัวชนะท่า2ตัว มันก็ต้องสวิตช์เปลี่ยนให้ได้แล้วแบบออกมารับให้ได้ แต่ดูไม่ค่อยดีนะ สลับการเลือกท่าออกมาแล้วแบบแพ้ดินมา3ตัวอย่างเงี้ย ยาก แต่ก็เหอะ เอาใส่มาแล้วเพราะว่าความสามารถมันค่อนข้างดีนะ เรื่องท่าผมเป็นเรื่องรองมากตอนนี้ แต่จริงๆเรื่องท่าควรจะเป็นเรื่องหลักมากกว่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับใน part หน้ากับการเอาชนะคิบานะครับ ในหัวหน้ายิมคนสุดท้ายนะ คนที่ 8 นะครับ โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับ ในวันพุธศุกร์และก็อาทิตย์ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ